คุณเคยคิดไหมครับว่ารางวัลในเกมที่มีมูลค่าสูงสุดเนี่ยคืออะไร ไอเทมระดับเทพ อี เอ็กซ์ ซี costume limited อย่างปีกดำ ปีกแชมป์ หรือเงินในเกมจำนวนมหาศาล แต่สำหรับเกมเมอร์อย่างเรานะครับมีรางวัลหนึ่งที่เหนือกว่าสิ่งอื่นใดนั่นก็คือยศ หรือ Title นะครับที่ไม่ได้หาได้จากไหนง่ายๆ นี่คือ Collection Stone Curse Resistance สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับหนึ่งในรางวัลที่ถูกตั้งเป็นเดิมพันในกิจกรรมล่าสุดนะครับอย่าง King of Overlord แต่คุณรู้ไหมครับว่าการที่จะได้ยศนี้มาเนี่ยมันต้องแลกมากับอะไร และมันมีความหมายที่ลึกซึ้งกว่าที่เราเห็นมากนัก ครั้งนี้ทีมงานไม่ได้ปล่อยให้เป็นกฎสีเทาอีกต่อไปนะครับ พวกเขาระบุอย่างชัดเจนนะครับว่าห้ามใช้มาโคร และบอกถึงบทลงโทษที่จะได้รับนั่นก็คือการแบนถาวรหากถูกจับได้ครั้งที่สอง แต่อย่าให้มีครั้งที่สามนะ <laughs> แต่ในเมื่อรางวัลมันล่อใจขนาดนี้นะครับ การแข่งขันจึงแบ่งออกเป็นสองฝ่ายอย่างชัดเจนนะครับ ฝ่ายที่เล่นอย่างซื่อสัตย์และฝ่ายที่ยอมเสี่ยงเพื่อที่จะได้ถึงเป้าหมายให้เร็วที่สุด ความท้าทายของกิจกรรมนี้นะครับจึงไม่ใช่แค่การเก็บเลเวลให้ถึง หนึ่งร้อย แต่คือการต้องแข่งขันกับคนที่ใช้โปรแกรมช่วยเล่น ซึ่งแม้จะรู้ว่าผิดกฎ แต่แรงจูงใจจากของรางวัลนะมันมากพอที่จะทำให้พวกเขาเนี่ยกล้าเดิมพันกับอนาคตของ ไอ ดี ตัวเอง รางวัลที่ถูกวางเอาไว้นะครับก็ไม่ใช่แค่ของธรรมดาธรรมดา มันคือเครื่องประดับระดับเทพ costume ที่แลกเปลี่ยนได้ และที่สำคัญที่สุดก็คือยศถาวร ที่ให้ค่าต้านทานการติดหินถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นมูลค่าที่มากพอจะทำให้ใครหลายคนเนี่ยยอมเอา ไอ ดี ตัวเองเข้าแลก แม้จะรู้ว่ามันผิดกฎก็ตาม แล้วยศ Stone Curse Resistance สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันมีดีอะไร มันไม่ใช่แค่ตัวเลขนะครับ มันคือความได้เปรียบที่จับต้องได้ในทุกๆ patch note ที่เรากำลังจะเดินทางไปในอนาคตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้กับบอสระดับสูงใน พี วี พี หรือแม้แต่สงครามกิลด์นะครับ การที่เราติดสถานะหินเพียงครั้งเดียวเนี่ยก็อาจจะหมายถึงความตายในทันทีนะครับ แต่เมื่อคุณมียศนี้ติดตัวเนี่ยมันคือการการันตีว่าคุณจะปลอดภัยมากกว่าคนอื่น นี่คือการลงทุนที่ยั่งยืนที่สุดนะครับในเกมนี้ เพราะว่ามันไม่ใช่ไอเทมที่ใช้แล้วหมดไป แต่มันเป็นสถานะถาวรที่ติดตัวละครของคุณไปตลอดกาล นั่นหมายความว่าคุณจะมีต้นทุนที่เหนือกว่าผู้เล่นทั่วๆไปนะครับในการฟาร์มหาของยาก ไม่ว่าจะเป็นการลง dungeon ที่ยากที่สุด และการสร้างรายได้ในเกมในระยะยาวอีกด้วย รางวัลนี้นะครับจึงไม่ใช่แค่ของรางวัลจากกิจกรรมเท่านั้น แต่มันคือการยกระดับนะครับตัวละครของคุณให้ขึ้นไปอีกขั้น และอาจจะเป็นใบเบิกทางสู่ความสะใจระดับสูงนะครับที่คุณอาจจะไม่มีโอกาสได้สัมผัสมันเลยนะครับหากคุณเนี่ยไม่มีมัน สุดท้ายแล้วยศนี้เนี่ยเป็นมากกว่ารางวัลหรือความได้เปรียบในเกมนะครับ มันคือสัญลักษณ์นะแห่งการเดิมพันกับทุกสิ่งที่เรามี คนที่ได้ยศนี้ไปแน่นอนว่าเขาต้องเก่งและมีทักษะ แต่เบื้องหลังเนี่ยไม่มีใครเห็นคือความมุ่งมั่นที่ต้องทุ่มเททั้งเวลา เงิน และพลังงานอย่างมหาศาลนะครับ พวกเขาต้องอดหลับอดนอน ต้องเสียสละเวลาส่วนตัวไปกับการเก็บเลเวลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแข่งกับเซเว่น ยศ Stone Curse Resistance สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จึงเป็นเหมือนเหรียญตราที่ประดับอยู่บนอกของผู้ชนะนะครับ ที่ไม่ได้มาเพราะโชคช่วย แต่มาจากความพยายามและความมุ่งมั่นที่ไม่ธรรมดานะครับ ดังนั้นยศนี้เนี่ยไม่ได้บอกแค่ว่าใครคือผู้ชนะในเกมนี้ แต่บอกว่าใครคือคนที่กล้าเดิมพันกับทุกอย่างเพื่อชัยชนะ และใครคือคนที่มุ่งมั่นและทุ่มเทอย่างแท้จริง แล้วสำหรับคุณล่ะครับ ยศนี้เนี่ยคุ้มค่าที่จะแลกมาหรือไม่
Duh. I'm the bad guy.